จากประเทศไทยนะคะ เราก็บินไปสู่เมืองมอสโกค่ะ จากนั้นนะคะก็บินภายในประเทศนะคะ ไปยังเมืองเมอร์มันส์นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประเทศรัสเซียนะคะ เป็นทางเหนือของประเทศรัสเซียเลยนะคะ ติดกับขั้วโลกเหนือนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มสุนัขฮักกี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณป่านะคะ แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะ ที่แบบหนาวและหนาวมากๆ ตอนนี้ติดลบ 30 องศาเองค่ะ ไหวค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ สวยงามนะคะ สมาชิกก็กำลังดีดาดีดากับตัวเลขเท่าไทยนะคะ แต่อันนี้มีขีดนะคะ มาเที่ยวนะมหาสมุทรอาร์กติกนี่เลย อันนี้จะเป็นชายหาดแบบขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ ไม่ใช่ชายหาดแบบมีทรายนะคะ แต่ที่เนี่ยเป็นหิมะล้วนๆนะคะ ลองชมก่อนนะคะ นี่ เราก็อยู่กันตรงแถบขั้วโลกเหนือเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันตรงมหาสมุทรอาร์กติกโอเชียนนะคะ ท่ามกลางหิมะตกโปรยปรายนะคะโหฟินอะไรขนาดนั้น เห็นไหมคะ นี่มหาสมุทรอาร์กติกนะ ตอนนี้ก็หิมะตกอยู่นะคะ พาสมาชิกนั่งรากเลื่อนของ Snowmobile นะคะมา ที่จุดที่สูง เหนือของโลกเลยนะคะ นี่ อันนี้คือจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเหนือสุดของบนโลกใบนี้นะคะ หิมะตกโปรยปลายด้วย นั่งเลยค่ะ นั่งเลย ตอนนี้มีกรุ๊ปมาหลายกรุ๊ปแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็พามานั่งลากเลื่อน snowmobile นะคะ มาชมน้ำตกกัน หนาวมือ อุ้ยลืมเอาถุงมือมานะเนี่ย ลืมเอาถุงมือเอ้ย เอ้ยเอ้ย นี่นะคะ
ตรงนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลยนะคะ
นี่ด้านหน้า
อันนี้ถามไกด์ท้องถิ่นมาเขาบอกว่าเป็นเพราะกระแสน้ำนะคะ ที่มันไหลไกลมาเป็นน้ำตกนะคะ ภายในความเยือก
มาดูกวางเรนเดียร์กันนะคะ นางน่ารัก เดี๋ยวเซลฟี่กับนางหน่อย นี่นะคะ พาสมาชิกมาให้อาหารกวางเรนเดียร์แล้วก็ไป อยู่กระโจมตรงนั้นคือกระโจมนะคะ กระโจมเราก่อผิงไฟ นะคะ แล้วก็นี่มีลากเลื่อนนะคะ ดูดูดู สวยงาม นี่ จ้ามันขี้มันขี้ มันขี้ <laughs> ตอนนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะนั่งกวางเรนเดียร์พาหนะของซันตาคลอสนะคะนี่เราจะลากเลื่อนท่าน ไปยันกลางป่า ชุดแรกมาแล้ว นี่ <laughs> สนุกไหมคะ
เรามาต่อกันที่นั่ง snowmobile อีกแล้วนะคะ ชมท่ามกลางป่านะ โอ้โห ขณะที่ปูถ่ายวิดีโอนี่นะคะ ปูต้องถอดถุงมือนะคะ ไม่งั้นมันจะกดไม่ได้ใช่ไหมคะ มือแทบแข็งเลยค่ะ คือแบบมือไม่มีความรู้สึกเลยชามาก แต่ก็พยายามอดทนให้มันได้หลายๆ
มานั่ง
นาทีหน่อยนะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะอย่างการในหนัง
มาชมป่าเขาลำเนาไพร
นิยายเลยค่ะ
มือใกล้จะแข็งแล้ว ใกล้ถึงยังพี่
Record วิดีโออยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่ง dog sleigh นะคะ ที่ลากเลื่อนโดยหมาไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ อาพี่ตุ๊กปังก็ น่ารักมากเลยทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ฝั่งละสี่ตัว เออ ตอนนี้มือกับเท้าแข็งไปหมดแล้วนะคะ โอเค พอยังพี่ตุ๊ก พอยัง ข้างหน้าเราอีกรอบนึง โอเค ถ่ายหน้าเราอีกรอบนึง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์เลนินนะคะ ซึ่งแบบ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งจริงๆแล้ว เราก็จะเป็นน้ำแข็งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ประมาณ-30 องศา เราพร้อมจะรบยังคะ
ลุย
ไป
พร้อมชนครับ
นี่นะคะ คือแม้แต่กระทั่งไอเนี่ย ไอเหล็กจับเนี่ยมันก็แข็งไปหมดเลยนะคะ พี่ปูนี่ก็เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็มือแข็งอีก นี่นะคะ กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย เหมือนในนิยาย เหมือนในหนังแต่มันคือเรื่องจริง มันเกาะแบบ ตอนนี้นะคะเราก็มา รอตามล่าหาแสงเหนือนะคะ <laughs> นี่นะคะกำลังตั้งกล้องเซตกล้องรอนะคะ
สุดท้ายนะคะ เราก็ได้เจอกับแสงเหนือแล้วนะคะทุกคน ซึ่งโอ้โหโชคดีมากๆเลยค่ะ แม้จะเบาบางนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกณขั้วโลกเหนือเลยดูนะคะ นี นี่หนึ่งเย้ สวยสุด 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 ว้าว ตรงนี้หน้าพังเลยใช่ไหม นี่นะคะ ไป ขึ้นรถเลย เนาะมันละเอียดไง มันละเอียดมัน
ต่อไปนะคะเราไปดูการแสดงของชนเผ่าพื้นเมืองกันบ้างนะคะ ว่าในสมัยอดีตเนี่ยเขามีการดำรงชีวิตกันอย่างไรนะคะเขาหาปลาเขาอยู่กับทะเลนะคะ มหาสมุทรนะคะ แล้วก็มีการใช้ชีวิตกันอย่างไรนะคะ อันนี้ปูก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะคะ คอมเมนต์มานะ ถ้าอยากจะให้ปูลงอีกหนึ่งคลิปที่มันเป็นคลิปการแสดงเลยนะคะ ที่แบบว่ายาวๆเลยนะ ปูมีนะคะ
ขนตาแบบว่า ขนตาแบบกลายเป็นหิมะแบบเหมือนที่เราเห็นในพวก YouTube Channel อะค่ะ <laughs> โอ้ย บ๊ายบาย